สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะ วันนี้มาช่วงเช้าเลยประมาณ 7 โมงเช้านะคะ เป็นการขายของ EP 2 ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เรามีอะไรมาขายบ้าง โอเค อันแรกเลยอย่างเมื่อวานใบบุญไปหมดแล้วนะคะ ใบบุญแล้วก็ภูสนิมเซตนั้นไปหมดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ช่วยกันอุดหนุน วันนี้มาแนะนำต้นอีกต้นหนึ่งนะคะ คือกอริออซัมด่าง ถ้าเป็นตัวเขียวนะคะ เราก็น่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วเนาะ กอริออซัมจะเป็นต้นไม้ที่เป็นเหมือนตัวคลานนะคะ ไม่เป็น เลื้อยขึ้นด้านบนนะคะ จะคลานไปตามพื้นแบบนี้ ตัวนี้เป็นตัวด่างค่ะ เป็นตัวด่างสามสี กอริออซัมจะมีด่างสามสี ด่าง ขาวแล้วก็ด่างเหลืองนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ขายนะคะ เดี๋ยวจะมามีขายต้นเล็กพามาแนะนำก่อน ก็เป็นการตัดขยายจากต้นนี้ค่ะไป ตัวนี้เป็นไม้ยอดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะ ใบใหม่นี้ก็จะคลี่มา เดี๋ยวพามาดูว่าเวลาอันเนี้ยข้อเขาอะค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยค่ะ ข้อเขาทุกใบเหมือนกันนะคะ ก็จะมีหนึ่งตานะคะ นี่เหมือนกันเห็นไหมคะ นี่ โอเคค่ะ อันนี้สำหรับเป็นกอริออซัมนะคะ ด่าง มีต้นเล็กแบ่งนะคะ ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้เลย ไลน์ Sky Plants 2025 นะคะ แอดไลน์มาได้เลย แต่ต้นนี้ไม่ได้ขายนะ เดี๋ยวขายต้นเล็ก โอเค เดี๋ยวพามาดูต้นเล็กกัน ต้นเล็กที่แบ่งขายนะคะ ก็จะแบบเหมือนด่างน้อยหน่อยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ด่างน้อยหน่อย อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะคะ มาจากข้อเหมือนกันเนี่ยค่ะ ตัดข้อวางแล้วก็เกิดต้นใหม่ก็คือต้นนี้ นะคะ แบบนี้แวบๆก็โตแล้วค่ะ นะคะ แป๊บเดียว เห็นกระถางเล็กๆแบบนี้เดี๋ยวสักพักก็โตแล้วนะคะตอนนี้ใส่แบบปุ๋ยลงไปแล้ว เนี่ยนะคะ ปุ๋ย อย่าลืมนะคะ บำรุงต้นไม้ด้วย อย่าลืมใส่ปุ๋ยนะคะ ไม่ว่าจะมีใครจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมีก็อย่าลืมใส่น้องด้วยนะคะ มันส่งผลจริงๆนะ ตอนแรกคือแบบไม่ยอมแตกใบเลย คือแบบดูแกรนๆนะคะ พอแบบเราใส่ปุ๋ยบำรุงเข้าไปก็คือ ใบแบบว่าออกไวมาก อันนี้เป็นยอดเหมือนกันนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะเป็นใบใหม่ออกมาตรงนี้แล้ว แต่ว่าเดิมๆของเขาก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไปดูใบใหม่เอา แต่ว่ามันเริ่มด่างขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นต้นที่มันด่างน้อย แต่ได้สอง คือทุกใบคือมีหนึ่งตานะคะ อันนี้ก็มีตาอีกตรงนึงนะ เนี่ยให้ดู นี่ค่ะ มีอีกหนึ่งตาตรงนี้ โอเค ต้นนี้นะคะขายนะ ต้นนี้ราคา 700 บาทค่ะ ส่วนต้นเล็กอันนี้ค่ะ 450 เนี่ยนะคะ เลือกเอานะคะ 700 450 ค่ะ ต่อไป อันนี้เป็นพินนาคอยากนำเสนอมาก คือ แม่เขาอะค่ะ ด่างดีเลย ให้ดูนะ พวกนั้น อะไรนะคะ พาไปดูแม่ก่อนเนี่ยนะ แม่เขาก็พวกนั้นนะคะ คือด่างดีเลยนั่นนะคะ พวกนั้น แต่ว่าตัดมาตอนแรกเห็นไหมคะ เพราะว่าเห็นไหมตรงนู้นอะค่ะ ตัดไปแล้วเนี่ย ตัดยอดไปหลายยอดมากแล้ว แล้วแบบเขาออกมาไม่ค่อยด่างเลยเห็นไหมคะ ด่างแบบน้อยๆแบบนี้ เนี่ย ช่วงแรกๆเนาะ อันนี้เอาใบวางจริงๆด่างมากเลยนะ 2ใบ แล้วก็ออกมาเนี่ย โอ้โห แต่ละใบไม่ไหว แล้วค่อยๆเริ่มมาจนใบล่าสุดเห็นปะคะ นี่คือด่างเริ่มด่างสวยแล้วเนี่ย ใบล่าสุด นี่ เห็นไหมคะเนี่ย ใบล่าสุดสวยมาก เราก็ค่อยรอให้ใบมาสวยๆอีกสักสองใบเงี้ย เราก็ค่อยตัดยกยอดนี้ไปนะคะ แล้วก็เหมือนได้ยอดสวยไปแล้ว โอเค ขออภัยสำหรับเสียงน้องหมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวหาไม้ไม่เจอ โอเค กระถางนี้นะคะ พินนาค ใบใหม่ เนี่ย ใบใหม่3ใบลายสวย ใบใหม่นี้คือลายดีมากนะ กระถางนี้นะคะ เอาไป 790 บาทนะคะ มาจากพวกนั้นนะคะ นั่นน่ะ นี่ เห็นไหมคะ นั่นน่ะ แม่ด้านหลังฝั่งนู้น มาจากพวกนู้นค่ะ พินนาค สำหรับไซส์นี้นะคะ 750 บาท 50 หรือ 90 เมื่อกี้ เนี่ยนะคะ จริงๆมันมีต้นใหญ่อยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ ขอให้มันกางใบก่อนดีๆนะคะ เดี๋ยวจะมาลงขาย โอเค ต่อไป ไม้ที่เมื่อก่อนเคยเห็นกันเยอะแยะมากมาย พาไรโซค่ะ ตัวนี้เป็นพาไรโซด่างขาวนะคะ เป็นพาไรโซเลยนะคะ แล้วนี่ใบกำลังจะ ยอดนะคะ อันนี้เป็นยอดเนี่ย เดี๋ยวใบใหม่กำลังจะมาแล้ว พาไรโซด่างขาวนะคะ กระถางนี้ 400 บาทค่ะ พาไรโซมันเป็นไม้เลื้อยขึ้นเนาะ มันก็จะโตไวนะคะ ใครแบบว่ามีพื้นที่หน่อยนะคะ เอาพาไรโซตัวนี้ไปไต่เลื้อยอ่ะ ก็จะสวยเลย เพราะว่าใบเขาใหญ่นะ แล้วก็เขาก็โตไวด้วย คุ้มค่ะ ตัวนี้ 400 บาทเนาะ คุ้มมาก เอาไปเลย ไม่แน่ใจว่าเมื่อวานให้ดูอะคูมินาต้าหรือยังนะคะ เมื่อวาน ตอนนี้คลี่ใบแล้วนะ มีใบอีกใบหนึ่งแล้วอะเมื่อวานมีแค่ใบเดียวเอง นะคะ กระถางนี้ นี่ค่ะ เห็นว่าตอนเมื่อก่อนนะคะ สีไม่ดีเลย มันชอบออก มิ้นท์นะคะอะคูมินาต้าเนี่ย คือฉลุเนี่ยแหละ ฉลุเนี่ยแหละ มันชอบออกมิ้นท์มิ้นท์แบบนี้ นะคะ ตัดบ่อยๆอะถ้ามันออกมิ้นท์อะเดี๋ยวก็จะเป็นแบบนี้เอง มิ้นท์ที่มันมีเขียวๆหน่อยนะคะ ถ้าเป็นมิ้นท์แบบมิ้นท์ขาวไปเลยอ่ะ อันนั้นมันค่อนข้างยากนิดนึง แต่เนี้ยค่ะ เดี๋ยวก็จะสวยแล้ว นี่นะคะ 2ใบ ใบนี้ก็สวย กระถางนี้ก็ 250 บาทค่ะ กระถางนี้นะคะ 250 โอเค อันนี้สรุปยักษ์ นะคะ แต่ยังไม่ได้ขาย ดูให้ดูกันลักษณะใบ อันนี้ อะคูมินาต้าเนาะ อันนี้ฉลุยักษ์นะคะ ฉลุยักษ์นี่ก็ตัวตึงเหมือนกันนะคะ มันมีทั้งแบบ คือออกเขียวไปเลยเนี่ยกับแบบเนี่ย ขาวแบบขาวเยอะไปเนี่ยจนจะเป็นเผือกไปแล้วนะคะอันนี้ฉลุยักษ์นะคะ อันนี้อะคูมินาต้า ทรงใบอะไรก็ลักษณะใบก็จะต่างกันนะอะคูมินาต้านี่ใบเขาจะเหมือนแบบกำมะหยงกำมะหยี่นิดนึงแบบ สวยค่ะ แบบเรียวๆสวยๆ แต่ว่าฉลุยักษ์นี่มันชอบเหมือนมีความเป็นคลื่นๆหน่อยนะคะ เลือกเอานะคะ ใครชอบแบบไหน หรือว่าจะเอาไป2อันก็ได้ อันนี้เอาให้ดูนะ แต่ขายอีกกระถางหนึ่ง เดี๋ยวมาดูต้นที่ขาย ต้นที่ขายฉลุยักษ์นะคะต้นนี้เนี่ย นะคะ อันนี้ฉลุยักษ์นะคะ ต้นที่ขายก็อันนี้ราคา190 บาทนะคะ เนี่ย190 บาท ต้นนี้ก็ นี่250 บาทแล้วกันนะ นี่นะคะ อันนี้ด่างดีเลย โอเค ต่อไปค่ะ ภูบาซิล ทุกคนก็อาจจะพลูบราซิลลาย พลูบราซิล สีเขียว สีทอง ใดๆนะคะ แล้วก็ลายบราซิล3สีเนาะ แต่นี้ค่ะ เป็นอีกแบบหนึ่งคือเป็นบราซิลแต่เป็นลายรีโอนะคะ รีโอ คือหายากมากนะคะ แล้วก็เป็นตัว rare ๆเลยนะ ทรงใบเขาจะแบบเหมือนเรียวๆแบบนี้นะคะ สวยมากเลยนะ เนี่ย เรียวๆแบบนี้ เนี่ยค่ะ รีโอนะคะ หายากนะคะ ใบก็เป็นแบบเหลือบน้ำเงิน เหลือบสีเงินนะคะ สีเงินเงิน silver แบบนี้เลย ราคานะคะ อันนี้เอาไปเปลี่ยนกระถางเองนะคะ กระถางนี้ไปอยู่4นิ้วได้ แล้วก็เอาไปเลี้ยงจะในออฟฟิศก็ได้ วางโต๊ะทำงานก็ได้ ถ้าอยากให้เขาใบใหญ่ก็คือต้องให้เขาไต่ขึ้นเนาะ แต่ว่าให้สวยๆก็คือให้เขาแบบอยู่ในกระถางแบบ เหมือนทรงชามเนาะ กระถาง ไม่สูงอ่ะ เป็นกระถางเหมือนกระถางถ้วยชามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เขาแบบว่าอยู่เต็มตรงนั้น แล้วก็ให้ย้อยแบบย้อยลงมาสวยมากนะคะ ห้อยลงมา กระถางละ 190 บาทนะคะ สำหรับลีโอ มี2กระถางนะคะ มี2กระถาง ไม่เขียวแน่นอน เพราะว่าไอ้ที่เขียวๆว่าตัดทิ้งหมดแล้วนะคะ มันจะมีหลุดนะคะลีโออ่ะ ถ้าเราตัดมาขยายพันธุ์นะคะ บางทีมันจะออกเขียวแบบนี้เลย นี่ก็ลีโอนะคะ เนี่ย พอไม่มีลายก็เนี่ยค่ะ เป็นสีเขียวๆใบอย่างนี้เลย แต่พอแบบยังมีลายนะคะ เขาก็จะเป็นสีแบบนี้ มันก็ยังหลุดได้เหมือนกันนะคะ ถึงว่าดูทุกใบด่างอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าตัดออกมาแล้วเขียว ก็หลุดได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็คือเสน่ห์ของไม้ด่างเนาะ ลีโอนะคะ 190 บาท ราคาดีมากนะคะ หาไม่ได้นะ เพราะว่า มันไม่ได้มีแบบในท้องตลาดเนาะ มันไม่ได้บอกว่าเราไปซื้อที่ตลาดต้นไม้ได้นะคะ คนละแบบนะ ต่อไปค่ะ เอาอะไรอีกดี เดี๋ยวนะ หาก่อน เมื่อวานที่ยังขายไม่ออก <laughs> ก็นี่ค่ะ อะไรนะ Orange Princess นะคะ นี่ Orange Princess มันไม่ได้ Galaxy อะไรอย่างนั้นหรอกนะคะ เพราะว่า ลายมันก็ประมาณเนี้ยค่ะ แต่บางคนก็เรียก Galaxy นะ แต่บางคนมันต้องชัดกว่านี้เนาะ อันนี้นะคะ ยอดแม่เขาเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละ นี่นะคะ ยอดแม่เนี่ย แล้วอันนี้ก็เขา นี่ ประมาณนี้นะคะ แต่นี้ไม่ได้ขายเนาะ เดี๋ยวก็จะเก็บเอาไว้ตัดไปตลอด ขายต้นนี้นะคะ 150 เมื่อวานเนาะที่บอกไปเนี่ย 150 นะคะ ลองเอาไปวางดูค่ะ ลองไปเลี้ยงดู นี่นะคะเนี่ย อันนี้คือยอดแม่เขานะคะ โอเค ต่อไป มรดกไทยค่ะ มรดกไทยนะคะ นี่ โอเคนะคะ มี2กระถางนะคะ มรดกไทย กระถางนี้ 700 บาทนะคะ ส่วนกระถางนี้ 500 บาทค่ะ มรดกไทย อันนี้จริงๆเราคิดว่าน่าจะ ตัดได้อีกนะ จริงๆอันนี้ควรแพงกว่าหรือเปล่า <laughs> เอาเป็นว่าใครจะรับกระถางไหนก็บอกมานะคะ อันเนี้ย 500 แต่คิดว่าตัดได้อีกนะ แต่เหมือนคงต้องใช้เวลาใครทำเป็นก็เอาไปทำนะคะ อันนี้ 700 ค่ะ มรดกไทยนะคะ โอเค ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งค่ะ อันนี้เป็น ประกายดาวกลายนะคะ ก็แยกออกมาได้สองกระถางนะคะ ประกายดาวกลายเนอะ กระถางนี้นะคะ 190 บาท อันนี้ 400 บาทนะคะ มี2ต้น กระถางนี้มี2ต้นนะคะ กระถางนี้มี2ต้น 400 บาท ใครสนใจก็ลองทักมาสอบถาม หรือว่าต่อรองราคาก็แชทมาที่ไลน์ได้เลยนะคะ แอดไลน์ SkyPlants 2025 นะคะ แอดมาได้เลย นี่ค่ะ ทุกออเดอร์นะคะ เราจะให้สแต็กน้ำมอสปิดหน้าดินไปด้วยนะคะ พี่ๆ อันนี้เป็น challenge นะ เราจะต้องมาแบบว่าคุยกันทุกวัน โอเค สำหรับวันนี้ ไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะมาแค่วันละประมาณ10กว่านาที เดี๋ยวมันจะยืดยาวเกินไป ใครสนใจต้นไหนนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้พามาชมกัน เนี่ยนะพินนาคมันมาจากต้นพวกนี้ละค่ะ พี่ๆนะคะ เนี่ยมากับต้นพวกนี้ มาจากต้นพวกนี้ด้วยนะคะ เนี่ย มาจากต้นพวกนี้เหมือนกันนะคะ พินนาคเนี่ย นะ ตัดมาจากพวกนั้นนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้น พินนาคบางอันมันก็เขียวนะคะ มันเขียวแบบคือมันด่างน้อยอะก็ไม่ได้เอาลงขาย ก็ยังแช่น้ำไว้อยู่เลย ไอ้ตัวที่มันแบบ เขียวเยอะๆนะคะ พินนาคก็มีทั้งเขียวทั้งเผือกนะคะ <laughs> ทำยากเหมือนกันเนอะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ